สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปิดตลาดยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะคะ มาท้ายๆช่วงตลาดค่ะ ช่วงท้ายตลาดมีแรงขึ้นมานะ ก็ทำให้ดัชนีปิดที่ตัวเลข หนึ่งพันหกร้อย พอดีเด๊ะๆเลยนะคะ เช้านี้เปิดปุ๊บเซ็ตบวกปั๊บนะคะ ก็ขยับตัวบวกขึ้นมานิดเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะสวิงตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะล่าสุดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาเราจะเห็นการพักฐานของเซ็ตย่อมๆนะคะ เซ็ตติดลบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องไปตามดูกันต่อนะคะ ว่าในช่วงภาคบ่ายเซ็ตจะสามารถฟื้นขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้หรือไม่นะคะ เรามาดูห้าอันดับหลักทรัพย์ล่าสุดกันหน่อยนะคะดัชนีล่าสุดลงไป สาม จุดค่ะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะมาดูที่ห้าอันดับหลักทรัพย์กันหน่อยนะคะ แบงก์กรุงเทพย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆตามติดด้วยตัวของ True Max ศรีสวัสดิ์แล้วก็ InTouch ค่ะ ข้ามมาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์นั้นปิดตลาดในแดนสีเขียวเมื่อวันศุกร์นะคะ ล่าสุดฟิวเจอร์ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงไป สี่สิบห้า จุดนะคะ NASDAQ ลบเก้า เอส แอนด์ พี ลบห้า ค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ล่าสุด ฟุตซี่นะคะ ฟิวเจอร์ลงไป สี่ ค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ บวกเจ็ด ดัชเยอรมนีบวกขึ้นมาได้ สิบสอง มาที่เอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะ โตเกียวบวกขึ้นมา แปดสิบ จุดค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงติดลบหนักนะคะ ห้าร้อยยี่สิบสี่ จุดค่ะ เวทไต้หวันลงไป ยี่สิบเก้า ตลาดหุ้นของโซลติดลบลงไป ห้า จุดนะคะ ส่วนบ้านเราติดลบ สาม จุดค่ะ ตอนนี้หลุด หนึ่งพันหกร้อย ลงไปด้านล่างแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแนวโน้มเซ็ตจะฟื้นขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้หรือเปล่านะคะ กรอบการขยับขึ้นจะไปต่อไหมหุ้นไทยถือเวลาพักฐานแล้วหรือยัง หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นการพักย่อมๆเพื่อไปต่อนะคะทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้ค่ะ ต้องไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ อยู่ในรายการกับเราวันนี้ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เรานั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมวยครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะเมื่อวันศุกร์ปิดยืนได้วันนี้ย่อตัวลงมาซะแล้วค่ะ
ครับ ครับ
คุณสมพงษ์คะ
พันหกร้อยนี่ไม่มีนัยสำคัญอะไรนะครับเป็นแค่ตัวเลขทางจิตวิทยาตัวเลขกลมๆ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับตลาดก็ถือว่ายังค่อนข้างแข็งแรงนะครับที่สามารถยืนยืนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเมื่อเช้าไปหลุดไป
ค่ะ
สามสิบสองจุดสี่ นะครับแล้วก็ไหลลงมาเหลือ สามสิบสองจุดสาม กว่าก็ยังมีทิศทางอ่อนค่าลงนะครับกระแสฟันโฟตรงนี้เนี่ยมันก็กระเทือนนิดนึงสำหรับทำในตัวตัวตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก็แรงขายก็มาไม่ไม่มากนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นลักษณะของตลาดเองบวกบวกลบไม่เยอะมากนะครับบวกลบไม่เยอะมากจะสังเกตได้ว่าลุ่มก็ก็ก็ drop ลงนะครับประเด็นก็คือว่า จะมีการ selective buy ในตัว medium cap กับ small cap กันต่อเนื่องมากกว่าเพราะตรงนั้นจะจะน่าจะยังโอเคนะครับสรุปแล้ว
ค่ะ
big cap ก็ยังคงบวกบวกลบลบนะครับสลับกันไปนะครับแต่ว่า small cap กับ medium cap เนี่ยยังคงคึกคักกันต่อเนื่องครับ
ค่ะอย่างนี้ให้กรอบดัชนีในสัปดาห์นี้ยังไงคะคุณสมพงษ์คะ
ก็มองมองแนวรับก็ไม่ค่อยลึกมากนะกันนะครับก็ประมาณพันพันห้าร้อยเก้าสิบพันห้าร้อยแปดสิบแปดสิบห้าประมาณนี้นะครับแล้วก็แนวต้านก็พันหกร้อยยี่สิบอันประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ พันห้าร้อยเก้าสิบ พันห้าร้อยแปดสิบห้าเป็นแนวรับนะคะ
ครับผม
แล้วก็แนวต้าน
ครับ
พันหกร้อยยี่สิบ
ครับ
นะคะเป็นกรอบสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
เป็นกรอบ ทั้งสัปดาห์นะครับ
ค่ะแล้วก็กรอบในระยะภาพใหญ่หน่อยนะคะ ตอนนี้คือเซตเป็นขาขึ้น คุณสมพงษ์ยังมองเป้าด้านบนไหนคะ
ก็ก็มองมองเป้าข้างบนอยู่นะครับพันหกร้อยห้าสิบก็ก็ยังคงรอให้เราไปทดสอบเพื่อจะเบรก
ค่ะ
แต่ตรงนั้นต้องดูคู่กับค่าเงิน
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ค่าเงินเริ่มเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยทิศทางก็ก็จะจะค่อยไปเล็งเล็งเป้าหมายดัชนีที่พันหกร้อยห้าสิบแต่ว่าตอนนี้ดัชนียืนเนี่ยไม่อยากให้ดูดัชนีมากนักมาเล่นเป็นรายตัวดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์ล่ะคะควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะคือเราจะต้องถือหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่กลุ่มไหนดีคะ
คือถ้าขนาดใหญ่เนี่ยมันยืนยืนอึดอัดนิดนึงแต่ว่าก็ยังถือได้นะครับส่วน
ค่ะ
medium cap ก็ยังถือได้นะครับส่วน small cap นี่ต้องเล่นเร็วนิดนึงนะครับเพราะมันมันจะหวือหวามากขึ้นเร็วลงเร็วประมาณนั้นนะครับเหมาะสำหรับการเล่นสั้นเพื่อเพื่อเล่นเข้าไวออกไวประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรามีโอกาสเห็นหุ้นปรับฐานหนักๆไหมคะ
ยังไม่เห็นนะครับณตอนนี้คือ ค่าเงินถ้าค่าเงินไป สามสิบสองจุดสี่
ค่ะ
อย่างอย่างวันนี้นะครับอันนี้เป็นปัจจัยลบนะครับแล้วแล้ว
ค่ะ
volume ขึ้นไป หกเจ็ดหมื่นล้านอย่างเงี้ยดูดูดูน่าน่ากลัวแต่ตรงนี้นี่ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสยังเป็นลักษณะการ
ค่ะ ค่ะ
selective sell มีแรงขายในตัว ธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ
นะครับมี new low นิดนึงแต่ว่าตัวอื่นก็ไม่มี K-Bank ก็ยืนสงบนิ่งอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นเป็นเป็นตัวตัวไปครับ
ค่ะเขาบอกว่าขึ้นมาพันหกแบบนี้ก็อาจจะมีกองทุน trigger fund รอปิดกองอันนี้ยังไงคะ
มันไม่ได้ซีเรียสมันมี trigger fund มันมีเดี๋ยวมีกองนี้ปิดเดี๋ยวก็มีกองใหม่เปิดมันไม่ได้เป็นเป็นด้านเดียวนะครับช่วงที่ผ่านมาก็มีกองเปิดตั้งหลายกองธนาคารแล้วก็ไซส์ก็ไม่ค่อยได้ใหญ่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้ปัจจัยลบที่ต้องระมัดระวังจะมีเรื่องอะไรบ้างคะนอกจากเรื่องของค่าเงินที่อาจจะมีสัญญาณการอ่อนค่า
ก็จะมีเรื่องของไอตัว small cap เนี่ยชอบไปเล่นกันแรงๆท้าทายทางการถ้าเกิดเขาออกมาตรการอะไรมาเนี่ยมันตรงนั้นอาจจะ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 ทำให้ตลาด
ค่ะ
ปรับฐานได้
ค่ะ
นะครับถ้ามีมาตรการแรงๆคือก็เล่นได้ค่อยๆค่อยๆเล่นหน่อยนะกัน นะครับอย่าหวือหวามากนักนะครับไม่งั้นทางการเขาก็จับตาเข้มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตลาดอาจจะต้องปรับฐานตรงนั้นคือสิ่งที่ที่ต้องมองนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราถือในตัว
ค่ะ ค่ะ
medium cap กับกับ big cap เนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
ค่ะแสดงว่าก็ยังมองบวกอยู่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะแต่ว่าต้อง selective buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นที่คุณผู้ชมมีอยู่ในพอร์ตถือว่า selective ถูกหรือยังนะคะก็ต้องกลับมาสอบถามคุณสมพงษ์ได้ในช่วงหน้าเราจะเปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะเดี๋ยวหลังโฆษณาทยอยโทรกันเข้ามาได้เลยช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
ครับ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณสมภพเบญจเทพนันท์นะคะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นค่ะ คุณผู้ชมคะทยอยโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ไปที่สายแรกค่ะ สายคุณสุชาดานะคะ คุณสุชาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะรบกวนถามตัว บี บี แอล นะคะ มีต้นทุน
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ควรที่จะเอ่อ
ค่ะ
stop ตอนนี้หรือว่าถือต่อไปอะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
แบงก์กรุงเทพนะคะ ราคาหน้ากระดานสองร้อยห้า
ครับ
บาทค่ะ ตอนนี้มีกำไรนิดหน่อยนะคะถือต่อได้ไหมคะ
คือวันนี้ปิดที่ สองร้อยห้า นะครับ แต่เราเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ก่อนมันอยู่ สองร้อยห้า สอง สองร้อยหก นะครับ หลายคนเอ๊ะลงมา
ค่ะ
new low มันดูน่ากลัวไหม แต่คราวนี้เมื่อเราเราเราดูจาก trend line ของของเขาเนี่ย จะพบว่าเขาเขาเป็นลักษณะ sideway sideway up นะครับ แล้วเส้น ยี่สิบห้า วันเนี่ย โดยปกติแล้วก็จะลงมานิดนึง ลงต่ำกว่านิดนึง แล้วก็จะตีกลับขึ้นไป เพราะนั้นจะบอกว่าตรงนี้เป็น strong support ของเขานะครับก็จริงๆแล้วน่าซื้อเพิ่มมากกว่านะครับ
ค่ะ
ที่จะขาย
ถือได้นะคะ
นะครับ ถือได้ครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณต้อยค่ะ คุณต้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือมีบำรุงราษฎร์นะคะอยู่ที่ราคา
บี เอชนะครับ
ร้อยสามสิบสามนะคะ ทีนี้เราจะทยอยขายหรือขายไปหมดก่อนที่ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
อ๋อครับ
ดีคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ บี เอช ค่ะ ราคาหน้ากระดาษ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ครับระยะสั้นมีสัญญาณซื้อนะครับสำหรับ บี เอช การยืนเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ขึ้นมาได้นี่เป็นเป็น buy signal นะครับ ก็ไปรอขายข้างบนนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ
โทรต่อนะคะ
นะครับ short term hold hold ไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะต่อที่สายคุณสมศักดิ์ค่ะ คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมผมอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์ตัว ที พี ไอ โพลีนนะฮะว่าราคาขนาดนี้น่าลงทุนไหมครับ
ค่ะ ที พี ไอ โพลีนนะคะ
ครับ
ค่ะเป็นลักษณะของการลงทุนนะคะ
ครับผมครับ
ราคานี้สามารถซื้อได้ไหมคะ
ก็โอเคนะครับจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเขาเป็นแต่ว่าให้รอนิดนึงนะครับแนวรับเขาจะอยู่ประมาณประมาณ แปดบาทเก้าสิบสิบแปดบาทประมาณนี้นะครับสิบแปดบาทต้นๆนะครับเป็นลักษณะของ sideway up นะครับเป็น medium term เป็น uptrend เลยนะครับส่วน
ค่ะก็คือถือถือในระยะกลางหน่อยหลายๆเดือนหน่อยเป็นปีหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะแล้วก็ก็ทยอยทยอยซื้อไม่ต้องรีบซื้อนะครับทยอยรอที่แนวรับนะครับประมาณสิบแปด
ค่ะ
สิบแปด สี่ สิบแปด สองประมาณนี้ครับ
ค่ะคุณสมศักดิ์ไม่ต้องรีบนะคะก็คือรอรับที่แนวรับประมาณสิบแปดบาท
ตลาดไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนมีการปรับฐานมาก็ตั้งรับนะคะที่ประมาณสิบแปดบาทกว่าๆนะคะเพราะว่าในภาพแพทเทิร์นล่าสุดยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ
ครับ ครับ ขาขึ้นชัดเจนครับ
ค่ะถือได้ลงทุนได้นะคะแต่ว่าต่อรองราคานิดนึงนะคะ
นิดนึงครับ
อ่ามาที่สายถัดมาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวิเชิญค่ะ
ค่ะรบกวนถามอาจารย์นะคะเกี่ยวกับตัว S ตัว S ของเอ่อเบียร์สิงห์ค่ะ
ค่ะตัว S นะคะ
อยากทราบค่ะขอทราบแนวรับแนวต้านนะคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ลงทุนนะคะ
ค่ะกำลังดูอยู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงเช้านะคะตอนนี้ขึ้นมายืนสิบบาทแล้วค่ะ
ครับก็เป็นการ backdoor เข้ามาของ ของ คือตลาดพวกนี้ยิ่งมีตัวไหนยิ่งมีข่าวด้วยก็ยิ่งสนุกกันใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ก็ราคาก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นแท่งขึ้นมาเลยวันสองวันนี้นะคะ
อ่าฮะ ก็รับข่าว backdoor ของของกลุ่มนะครับแล้วก็มาดู โดยสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยยัง
ซื้อได้ไหมคะหรือว่าต้องรอ
ก็รอย่อนิดนึงแต่ว่าก็ไปได้นะครับ เป้าหมายถัดไปอยู่ประมาณสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับแนวต้านถัดไปนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณ ประมาณ เก้าบาท เก้าบาทเก้าสิบประมาณได้แปดบาทเก้าสิบนะครับประมาณนี้ครับ
แปดบาทเก้าสิบแนวรับนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะมีจุด stop loss ไหมคะ
ก็คือแปดบาทแปดสิบนะครับถ้าหลุดแปดบาทแปดสิบลงไปครับ
แปดบาทแปดสิบค่ะ stop loss ค่ะ มาที่สายคุณวรินทร์ค่ะคุณวรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีจะรบถามรบกวนถามตัว
เชิญค่ะ
บี จี เอช นะคะ
ค่ะ
ไป
ซื้อหรือยังคะ
ขอแนวรับแนวต้านนะคะ
ยังไม่ได้ซื้อนะคะ
ยังค่ะ
ค่ะโรงพยาบาล
ซี พี เอฟ นะครับ
บี จี เอช โรงพยาบาลกรุงเทพนะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
คะโรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสิบแปดบาทหกสิบสตางค์ค่ะคือราคาหน้ากระดานหลังจากที่ขึ้นไปทำไฮรอบที่แล้วก็ย่อลงมานะคะ
ก็ย่อลงมาปรับฐานลงมา
ค่ะ
นะครับก็แนวรับก็อยู่ อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณสิบแปดบาทสี่สิบนะครับแปดบาทสี่สิบแล้วก็แนวต้านก็ก็อยู่สิบเก้าบาทยี่สิบแล้วก็ประมาณยี่สิบบาทครับ
ค่ะ สิบแปดบาทสี่สิบเป็นแนวรับนะคะ
ครับเป็นแนวรับนะครับ
และแนวต้านคือ
สิบเก้าบาทแปดสิบนะครับแล้วก็ยี่สิบบาทครับเอ้ยสิบแปดบาท เดี๋ยวก่อนนะ
สิบแปดบาทเป็นแนวรับ
สิบแปดบาทแปดสิบนะครับ
แปดสิบเป็นแนวรับนะคะค่ะเอ่อหน้า
ครับ
ตอนนี้ สิบแปดบาทหกสิบอะค่ะสมพงษ์ก็คือรับประมาณนี้เลย
ครับ อ๋อสิบเก้าบาทยี่สิบแล้วก็ยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะแนวต้านนะคะ
นะครับ
แนวแนวรับนี่น่าจะมีโอกาสหลุด สิบแปดไหมคะ
ประมาณสิบแปดบาทสี่สิบไม่ไม่น่าจะลงลึกนะครับครับ
ค่ะ อ่าก็ประมาณนี้แหละค่ะใกล้แนวรับแล้วนะคะ มาที่สายถัดมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เออจะถามหุ้นยูนิคนะคะ
ค่ะ
เออต้นทุน
ยู เอ็น
สิบจุดหนึ่ง นะคะ
ค่ะ สิบจุดหนึ่ง นะคะราคาหน้ากระดาน
ค่ะ
สิบจุดสอง ค่ะจะถือต่อได้ไหม คะยู
ยู เอ็น ไอ
เอ็น ไอ คิว นะคะ Unique นะคะ โทรต่อได้ไหมคะดูราคาไซด์เวย์
เขาจะเป็นลักษณะ sideway นะครับชัดเจนนะครับ sideway ชัดเจนแล้วก็ คงเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขายมากกว่านะครับแนวต้านเขาอยู่สิบบาทห้าสิบนะครับแนวรับก็ ก็อยู่ประมาณ ประมาณเก้าบาทหกสิบประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะ sideway ชัดเจนเลยนะครับก็ขึ้นลงซื้อขึ้นขายประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วน่าจะ คือต้นทุนพอๆกับหน้ากระดานเลยค่ะคุณสมพงษ์คะ
ก็โหอาจจะขึ้นไปขายนิดนึงนะครับประมาณประมาณ สิบบาทหกสิบนะครับแล้วก็รอลงมาซื้อข้างล่างนะครับครับ
ค่ะดูแล้วยังไม่ไปไหนไกลนะคะ
มันยืนอยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณนภาไรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะสอบถามเรื่องตัวมิ้วนะคะ
ค่ะซื้อหรือยังคะมิวนะคะ
ซื้อแล้วค่ะ สองบาทแปดสิบค่ะ
ค่ะสองบาทแปดสิบนะคะตอนนี้ราคาหน้ากระดานสองบาทเจ็ดสิบนะคะ
อ๋อ
จะทำยังไงดีคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็ราคาย่อย่อลงมานะคะแล้วก็เช้านี้ก็มีแรง
ครับ
เก็งเข้ามาอีกนิดหน่อยนะคะจะ
อยากอยากให้ให้ให้ stop loss ไปก่อนนะครับเขาผิดจังหวะนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น reversal pattern นะครับแล้วก็ volume ก็เยอะด้วยแล้วก็แนวรับอยู่ค่อนข้างลึกมากนะครับแนวรับอยู่ถึงสองบาทสามสิบนะครับประมาณนั้นสองบาทสามสิบ สองบาทสี่สิบนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะ short against port นะครับขายไปก่อนแล้วไปรอซื้อข้างล่างสองบาทห้าสิบทีนึงสองบาทสามสิบอีกทีนึงประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาเขาผิดจังหวะนะครับเขากำลังจะเลิกกันแล้วในแง่ short term นะ ครับ
short term กำลังจะลงนะคะลองตัดสินใจดูค่ะมาที่สายถัดมาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ต้องการทราบเอ่อราคาหุ้นของ บี ที เอส อะค่ะ จะเข้าซื้อได้เลยไหมคะตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัว
ครับ
บี ที เอส จะซื้อได้ไหมนะคะเพราะว่าราคาขึ้นมายืนเป็นตัวเลขสองหลักแล้วนะคะจะ
นะฮะ
follow buy ได้ไหมหรือว่าจะต้องต่อรองราคาคะ
ช่วงนี้ก็ต่อรองนิดนึงนะครับตลาดไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
เก้าบาทเก้าสิบแต่มันก็นิดเดียวนะครับกับสำหรับสิบบาทสำหรับ บี ที เอส เนี่ยมอง มองแล้วโอเคเลยนะครับเพราะว่า ทำ all time high นะครับ
ค่ะ
ทำ all time high แล้วก็พักนิดนึงแล้วก็คงมองไปข้างหน้าแล้วนะครับไม่ได้มองสายสายนี้ละราคาณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมองราคาว่าเดี๋ยวชานเมืองทำเสร็จไม่กี่สายก็จะนั่งบริหารเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งเหมาะสำหรับที่จะถือยาวๆเลยนะครับถือยาวๆสัก
ค่ะ
ยาวๆเลยนะครับเป็นเป็น วี ไอ ไปเลยประมาณนี้นะครับ
ค่ะอย่างนี้แนวรับเท่าไหร่ดีคะ
นะครับอยู่ประมาณเก้าบาทเก้าสิบนะครับไม่ลึกมากครับ
เก้าบาทเก้าสิบค่ะก็ไม่ห่างจากหน้ากระดานมากนัก
ส่วนแนวต้านนี่ถ้าขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ย ข้างบนโล่งเลยเพราะนี่เป็น all time high
แล้ว เรา คือคุณสมพงษ์มองว่าน่าจะยืนเหนือสิบบาทได้ใช่ไหมรอบนี้
น่าจะได้ครับแล้วก็มองมองไปไกลกว่านั้นนะครับไปไปไป
ค่ะ ค่ะ
all time high ทำทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะอ่าก็ดูตลาดประกอบด้วยนะคะอาจจะต่อรองราคาจังหวะของการซื้อได้ด้วยนะคะช่วงที่เซ็ตย่อๆมาที่สายคุณโอค่ะเราขอไปสายสุดท้ายแล้วกันนะคะคุณโอสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเครนะครับ
เชิญค่ะ ชูไกนะคะ
ครับผม
ซื้อไว้หรือยังคะ
ไม่ทราบว่า มีอยู่ห้าบาทสิบห้าครับ
ย่อ
ค่ะ
แนวรับนี่จะหลุดลงไปห้าบาทไหมครับ
ว่าไงนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะตัวของชูไกนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
C R A N E นะคะ
C R A N E
N E นะคะก็ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ห้าบาทสิบห้าค่ะมีต้นทุนเท่าห้าบาทสิบห้าพอดีเลยนะคะจะหลุดห้าบาทไหมคะ หุ้นตัวนี้ก็หวือหวาเหมือนกันนะคะ
ครับ ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือถ้าเกิดยืนห้าบาทห้าตังค์ไม่ได้เนี่ย มันจะเป็นสัญญาณขายนะครับเราไม่ได้มองกันว่าเอ่อจะจะ ประเด็นก็คือว่าถ้ามันรับไม่อยู่เนี่ยเป็นเรื่องนะครับ
เราจะพอสังเกตอะไรได้บ้างคะว่าจะรับอยู่ไม่อยู่เราจะดูวอลุ่มดูอะไรได้ไหมคะคุณสมพงษ์คะ
วอลุ่มทุกอย่างมันมันดูแล้วมันมันอยากจะหลุดนะครับ
ค่ะ
นะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ย
<laughs> อยากอยากจะหลุดอยู่นะคะ
ถ้าหลุดนี่เป็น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 สัญญาณขายเลยนะครับสำหรับสำหรับแนวโน้มถ้ารับถ้ารับอยู่เด้งขึ้นไป
ค่ะ ก็อาจจะเป็น
บริเวณอ่าฮะก็โชคดีไปแถวประมาณห้าบาทสี่สิบ ห้าบาทหกสิบก็รีบๆขายไปก่อนนะครับดูดู pattern แล้วมันเวลาหุ้นยืนนานๆเนี่ยโอกาสขึ้นข้างบนนี่น้อยจะน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วโอกาสที่จะลงเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ
ยืนนานๆคือ sideway นานๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือมันขึ้นมาช่วงหนึ่งก่อน
อ๋อค่ะ
พอขึ้นมาแล้วมายืน sideway ข้างบนเนี่ย
ค่ะ
มาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะเหมือนไม่ค่อยมีแรงส่งอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่มันปวดแดงแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆย่อลงนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณสมพงษ์ย้ำกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เซ็ตเปิดแล้วนะคะติดลบ
ครับ
สองจุดเจ็ดหก จุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดค่ะ
เซ็ตคงไม่มีอะไรนะครับก็มีแรงขายในตัวตัวนู้นตัวนี้ตัวคงไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าให้ดูหุ้นเป็นรายตัวดีกว่า
ค่ะ
เพราะแต่ละตัวบางตัวยังขึ้นอยู่บางตัวจบแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันเริ่มคละมันเริ่มยากนะครับเพราะนั้นต้องต้องดูกราฟเป็นนิดนึงนะครับว่าหุ้นที่เราถือตรงนี้เนี่ยโอเคเออเขาพักแล้วนะโอเคเราก็ต้องพักตามเขาตัวนี้เพิ่งเริ่มขึ้นคือ
ค่ะ ค่ะ
short term เนี่ยต้องตื่นตัวตลอดเวลาตัวนี้เลิกเราก็เลิกตัวนั้นเขาเริ่มเล่นเราก็ไปเล่นกับเขา
อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่ถือเนี่ย
อืม
medium cap กับ big cap เนี่ยถ้ามันโอเคดูดียังก็พักไปทำ new high แล้วพักเราก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรกันก็ถือต่อได้ครับ
ค่ะก็ยังคงมองบวกอยู่นะคะ
ยังมองบวกอยู่ ครับ
Selective Buy เลือกเป็นรายตัวค่ะยังไงก็ตามติดตามคุณสมพงษ์ได้ในการ
ครับ
Stop Loss ของเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วงภาคบ่ายวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวันบรโชติแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆนะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าหมวยธนวันบรโชติและทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม